สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ มีข่าวดีมาบอกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ เอฟ ซี ช่องทีมงานขอบตาดำ ไอ้ถือว่าเป็น breaking news ครับ breaking news อืม คลิปนี้ผมจะปล่อยประมาณ ต่อจากคลิปหนึ่ง ตื่นเต้นมื้อนี้อาจจะมีหลายคลิปนะครับ ข่าวล่ามาแรงครับ breaking news สุดๆนะครับ บอสโจนะครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ อืม ผมคิดว่ามันก็อาจจะกินใจอีกแล้วครับพี่น้อง ดึงซึ้งอีกแล้วนะครับ แต่ว่าบ่แม่นดราม่าดอก เบิ่งลักษณะแล้ว อืม ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ บอสโจเพิ่นได้โพสต์ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้เบิ่งนะครับ เพิ่นได้โพสต์ Facebook ครับ ว่าไม่ว่าจะเกิด อ่า ไม่ว่าจะเกิดอิหยังเนี่ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อืม ทั้งบวกและลบ จะมีศิลปินหญิงคนหนึ่งที่ให้กำลังใจพ่อโจและอุ๋งอิ๋งมาตลอด คิดครับพี่น้อง คิดผู้ใดครับ ผู้ใดครับ ติ๊กตอก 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 อ่า คิดเบิ่ง อ่า ผมให้เวลาประมาณ นับหนึ่งฮอดสิบ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหก หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเก้า และหนึ่งพันสิบ ผมจะอ่านต่อนะครับ อืม ก็คือว่าให้กำลังใจพ่อโจและน้องอุ๋งอิ๋งมาโดยตลอดนะครับ ทั้งหลังไมค์และคอมเมนต์ที่ TikTok อืม ศิลปินคนนั้นก็คือ เวียงนฤมลครับ ผมตื่นเต้น ผมดีใจหยังหูบอพี่น้อง เวียงนฤมลเป็นศิลปินคนหนึ่งคือกันครับ ที่ผมติดตามผมประทับใจในการวางตัวในการแสดงออก ให้กับศิลปินรุ่น บ่ว่าจะเป็นรุ่นน้องๆ หรือว่าศิลปินขึ้นมาใหม่นะครับ ผมชื่นชม แล้วก็ผมติดตามตลอดเด้ ผมก็เบิ่ง ผมก็ว่า เอ๊ะ ผมดีใจไหม ผมดีใจหยังหูบ่ ผมดีใจว่า เอ๊ะ ผมเบิ่งบ่ผิดไหม ผมมองไม่ผิดอ่ะ นะครับ เออ แล้วก็บอกว่า และน้องเวียงได้แอบแต่งเพลงให้น้องอุ๋งอิ๋งด้วยครับ อืม มีใครอยากฟังบ้างรอคลิป อืม มีใครอยากฟังบ้างรอคลิป นี่เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดหมู่เจ้า เออ ผมก็อยากฟังเลยเนาะ ที่นี่ผมมา ผมคิดแวบ วาบขึ้นมาในหัวเลยเด้ วาบขึ้นมาในหัวเลยครับ ผมคิดว่าเพลงนี้ จะเป็นลักษณะแบบว่า จากพี่สู่น้อง กำลังใจจากพี่สู่น้อง มันจะเป็นลักษณะนั้นไหมพี่น้อง อืม มันจะเป็นลักษณะนั้น โอเคครับบ่มีหยังหลายคลิปนี้สั้นๆ สั้นกว่าคลิปก่อนนะครับ เอ่อ Breaking News ครับ รอชม รอเชียร์ อืม จั่งใดก็ตามผมบ่เปรียบเทียบผมสิบ่เว้าไปเรื่องอื่น ผมสิโฟกัสแค่ว่า ผมก็อยากฟังคือกันนะครับ สิบ่สิสิบ่ไปเว้าว่า เอ้า เพลงคนนี้คือบ่ออกจักเทื่อ เพลงคนนั้นคือบ่ออกจักเทื่อ อ่า คือออกมาหลายโพดแท้ มันบ่เกี่ยวกันครับ ถ้ามันดีจริงมันออกมาออก อะไรก็ตามที่มันออกตลาด มันออกมาพร้อมๆกันน่ะ สินค้าอะไรก็ตามที่มันออกตลาดมา แล้วมันดี มันดีจั่งใดมันก็ดีไหม มันก็ขายได้คือเก่าไหม คันมันบ่ดีแม่นเจ้าสิออกมาต่อๆๆๆๆกันจั่งใดอะ มันก็ขายบ่ได้สินค้าตัวนั้นน่ะ อืม ถ้าเพลงมันดีมันออกมาต่อกันมื้อนี้ก็ออก มื้ออื่นก็ออก มื้อฮื้อก็ออก ออกต่อกันมาปานใดมันก็ขายได้คือเก่า ก็มีคนฟังคือเก่า คันเพลงดีอะ ก็คือกันกับขายของอะ คันของดีจั่งใดเขาก็ฟังคือเก่า อืม โอเคครับผม ถ้ามีข่าวเพิ่มเติม อัปเดตใหม่ๆ ผมจะจัดให้เลยนะครับ ชอชม ค่อยเชียร์เป็นกำลังใจคือเก่าครับบอสโจน้องอิงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็รอฟังครับผมรอฟัง เดี๋ยวมีข่าวผมก็สิปึ้มบั่มขึ้นมาทันทีสุดท้ายนี้ครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ทางช่องทีมงานขอบตาดำด้วยครับ ให้เฮงๆร่ำๆรวยๆนะครับ ใกล้ถึงแสนซับแล้วเหลือหมื่นกว่าครับขอบพระคุณนะครับผม สวัสดีครับ